ครับเรียนเชิญคุณแม่ครูหอมหวนสาลีโทนะครับรับมอบกิตติบัตรนะครับบนเวทีนะครับ
ค่ะแม่ครูหอมหวนเฮาก็สิรับเกียรติเนาะค่ะมา
เรียนเชิญนะครับขึ้นมาเลยนะครับที่มีรายชื่อนะครับคุณแม่หอมหวนสาลีโท
เกียรติบัตรค่ะ
นะครับเรียนเชิญนะครับคุณประภาคุณทิพย์นะครับคุณอริสาเอ็ดเวิร์ดและคุณหนูเพียรกงซุยบนเวทีเลยนะครับ นี่คือนะครับรายชื่อบุคคลนะครับที่รับกิตติบัตรนะครับแสดงความขอบคุณนะครับที่ได้นะครับช่วยเหลืองานคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับและท่านก็ยังจะได้เมตตาสนับสนุนนะครับในทุกๆปีเลยนะครับ เป็นเชิญนะครับคุณประภาคุณทิพย์คุณอริสาเอ็ดเวิร์ดนะครับและคุณหนูเพียรกงซุยขึ้นมาทีละสามท่านได้เลยนะครับ
ค่ะแตงโมก็สวัสดีสายบุญทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังช่วงนี้เนาะค่ะ
อ๋อนะครับ คุณหนูเพียรนะครับคุณหนูเพียรนะครับไม่สะดวกขึ้นเวทีนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยว
มาร่วมงานนะคะมื้อนี้แม่ครูมีข้าวสารอาหารแห้งมานะคะค่ะมาแจกชมรมคนพิการนะคะค่ะมาร่วมในงานนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็ แม่ครูก็นำเอาทีมงานพร้อมกับไอนิสาธิตท่องจันทร์นะคะ มาร่วมสนุกนะคะ อ่าเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะคะนักร้องกันหลายผู้หลายคนแม่ครูกับศิลัมก่อน บวงสรวงองค์ปู่พญานาคแล้วก็ว่อนปู่ขอหวยนะคะ หลังจากนั้นก็พบพ่อครับไอ้นิสาธิตท่องจันทร์นะคะอ่า อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้พึงผ้าย่ำหอน ขอล่ำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนั้นเจ้าอนันตผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สีมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค ผู้ที่คล้องบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ้นคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาคโค เปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านบึงแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าคนในพ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแขนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้ดู อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังถึงคอ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศ ศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมแขนทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนไทยตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไปอยู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึ้งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาอ่อนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายเทพแฟงกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงฟอ ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับผู้เขียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน่ สาธุ สาธุเด้อ งัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแจงแจงสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแม่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไหว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไปลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำพาไหวให้ถูกหวยเข้านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวลูกแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนไทยบารมีเจ้าปู่ขอวอนไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดอันใหญ่เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันใหญ่เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ขออนุญาตนะครับท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนผอพึ่งต่อเต่าห้าสองหกอุดรธานีเลื่อนรถด่วนเลยนะครับ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนไทยบารมีเจ้าปู่ ขอวันให้บารมีเจ้าผู้เสียสัตว์ที่จงโหสิพาสั่งห้องกันสั่งวัดอันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงหอมต่อพระองค์ลงหนอ
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน เก้าแปดศูนย์เก้า แล้วก็ สี่ห้าหนึ่งสี่ ด้านหลังเวทีนะครับ เลื่อนรถด่วนเลยนะครับ เก้าแปดศูนย์เก้า และ สี่ห้าหนึ่งสี่ หลังเวที
อาจจะหน่อยเบาเสียงออก
เลื่อนรถด่วนนะครับ
อาผ่านไปว่อนปูขอหวยนะคะอาเป็นผลงานก่อนล่ำของแม่คู่หอมหวนเทพลุงเรื่องนะคะค่ะแต่งเองร้องเองนะคะ ค่ะ อีกจักหน่อยก็สิได้พบพ่อก็ไปนิสาที่ท่องจันทร์นะคะจบจาก ซ้อมก่อนล่ำนี้นะคะค่ะ อ่าค่ะ อ่าขอขอบคุณขอบคุณสำหรับเสียงตบมือด้านหน้าเวทีเอาขอเชิญไอเสียงอ๋องสักก่อน ไอเสียงอ๋องไปทางไหนเนาะบ่าวเสียงอ๋องเนาะค่ะ ค่ะ จากหน่อยได้ผู้พอกับไอนิสาธิตท่องจันทร์ลองคู่กับแม่คู่นะคะเสียงแคนแทนใจพร้อมกับ ไอ้ายขอซ่อมใจนะคะ ค่ะ เอารอติดตามเอาพอเสียงอ๋องมาไป มานางทายายป่านจำซื้อเจ้าของบ่ได้เถอะ <laughs> อ่า ค่ะอ่า ค่ะขอเชิญ อีพอนะคะค่ะแม่ ค่ะ พอจะเห็นตัวจริงแม่
ครับก็ ขอกล่าวสวัสดีครับ พี่น้องครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยครับ
ค่ะ
ผู้ขาลานเสลาคนสุนทรบาวเสียงองครับ
สาธุค่ะแม่ค่ะสาธุค่ะ
ได้มาร่วมในกิจกรรมแห่งนี้งานแห่งนี้นะครับแล้วก็บ่ว่าอย่างไรเพราะว่าอยากให้
ค่ะ
พี่น้องพ่อบอกกับศิลปินนะครับคุณสาธิตท่องจันทร์ร้องคู่กันครับ คุณแม่ครู่หอมหวนนะครับ
ค่ะค่ะ
ในรูปแบบของร้องคู่กันนะครับ
ค่ะ
อ้ายขอสอมใจ
สมใจค่ะไอคอสมใจ
ครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณสาธิตทองจันทร์ครับผม